เปลี่ยนฟันแบบนี้ให้เป็นแบบนี้ ตาลรักษาอย่างไรไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอตาลอีกครั้งนะคะ วันนี้ตาลมีเคสที่น่าสนใจจากห้องทำฟันมาแชร์ให้ทุกคนฟังค่ะ คนไข้เคสนี้นะคะ เข้ามาพบตาลนะคะ ด้วยความกังวลของเรื่องฟันซ้อนเกค่ะ แล้วก็มีช่องว่างนะคะที่เกิดขึ้นจากการที่ เคยถูกถอนฟันไปนะคะ แล้วก็มีฟันไขว้กันในตรงฟันหน้าค่ะสำหรับเคสนี้นะคะ คนไข้ก็อยากจะแก้ฟันให้เรียงตัวตรงนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะสร้างช่องว่างเพื่อจะใส่ฟันในภายหลังค่ะ นอกจากนี้นะคะ คนไข้ก็มีความกังวลในเรื่องของสีฟันค่ะ แล้วก็รูปร่างของฟันด้วยค่ะ ซึ่งเราก็จะแก้ไขปัญหาให้กับคนไข้ในภายหลังเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเคสนี้เนี่ยตาลจะวางแผนการรักษาอย่างไรค่ะ หลังจากที่ดูฟิล์มเอ็กซเรย์นะคะ ก็พบว่าเคสนี้เนี่ยเราสามารถจัดฟันโดยที่เรียงตัวฟันเฉยๆนะคะ ไม่ต้องมีการถอนฟันร่วมด้วยค่ะ คนไข้เลือกที่จะใช้ invisalign นะคะ ดังนั้นคือตาลก็เลยจะใช้ invisalign นะคะ ร่วมกับการที่จัดฟันแบบไม่ถอนฟันค่ะ ก็จะเรียงตัวนะคะ ให้ฟันที่ซ้อนเกนะคะ ค่อยๆตรงขึ้นตรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะสร้างช่องว่างนะคะ เพื่อเตรียมที่จะใส่ฟันในภายหลังค่ะ หลังจากจัดฟันกับตาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะให้คนไข้ไปพบกับคุณหมอนะคะ เพื่อทำการรักษาวีเนียร์ค่ะ ช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสีฟันนะคะ และรูปร่างของฟันให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ และนี่คือผลลัพธ์ของเคสนี้นะคะ ก่อนจัดฟันค่ะ ตอนที่จัดฟันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากทำวีเนียร์เสร็จค่ะ หลังจากที่คนไข้ได้เห็นรอยยิ้มของตัวเองนะคะ ก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจค่ะ แล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยนะคะ หมอก็รู้สึกดีใจเช่นกันค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รอยยิ้มของคนไข้ สวยขึ้นค่ะ ถ้าหากว่าใครนะคะมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ หรือว่ามีปัญหาอื่นๆนะคะ ที่อยากให้ตาลช่วยตอบนะคะ ก็สามารถส่งคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ